ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน อัสสลามุอะลัยกุมสำหรับเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาของวันนี้ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ ส่งต่อความรู้ ความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ และพลังบวกให้กับคนที่เรารัก ทั้งในเฟซและทุกๆช่องทางค่ะ ชวนทุกคนพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบห้า วันก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นค่ะ หัวข้อที่ Mariam จะมาพูดวันนี้ก็คือ การเงินและความร่ำรวยในอิสลาม พร้อมยกตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ ก่อนอื่น Mariam อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจการเงินอิสลามก่อน ว่าการเงินอิสลามคืออะไร และจะยกตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ การเงินอิสลามไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการหากำไร แต่เป็นระบบที่ยึดหลักความยุติธรรม ความโปร่งใส และความรับผิดชอบต่อสังคม เราจะได้เอาเป็นแบบอย่าง แล้วนำไปใช้ในวันที่เรามีกำลังทรัพย์มากขึ้น อินชาอัลลอฮ์ค่ะ หลักการสำคัญของการเงินอิสลามก็คือ ข้อแรกเลยก็คือ ห้ามเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย หรือริบา เงินไม่สามารถทำกำไรได้โดยไม่มีความเสี่ยงหรือการลงแรง อิสลามประกาศชัดเจนว่าการปล่อยเงินกู้หรือกินดอกเบี้ยนั้น เป็นการเอาเปรียบผู้อื่น และเป็นการประกาศสงครามกับอัลลอฮ์ นะอูซุบิลลาฮิ ขอให้พวกเราทุกคนห่างไกลจากสิ่งนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ข้อสอง การแบ่งปันความเสี่ยง ก็คือการลงทุนควรมีการแบ่งผลกำไรและความเสี่ยงระหว่างผู้ลงทุน แน่นอนในตลาดหุ้นก็เหมือนกันค่ะ ผู้ลงทุนจะมีความเสี่ยงไปพร้อมกับเจ้าของกิจการ หรือบริษัทที่เราไปร่วมลงทุนด้วย ซึ่งเป็นหลักการที่ตรงกับอิสลาม ข้อสาม ห้ามทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต้องห้าม เช่น แอลกอฮอล์ การพนัน หรือสินค้าที่ผิดหลักศาสนาอิสลาม อะไรที่อิสลามห้าม ล้วนเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้นค่ะ ข้อนี้แม้ว่าเราจะทำธุรกิจเอง หรือเราจะไปร่วมลงทุนกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ในหลักการอิสลามก็เป็นสิ่งต้องห้าม ข้อสี่ การมีจริยธรรมและความโปร่งใสในธุรกิจ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ อย่าง Mariam เอง ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องแฟร์กับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ หรือ partner ที่เราไปร่วมลงทุนด้วย เราต้องมีความยุติธรรม ซื่อสัตย์ต่อ partner ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าของเราด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ Mariam จะมายกตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในสมัยยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีบุคคลหลายท่านมากๆ ที่เป็นตัวอย่างของการใช้หลักการเงินการทำธุรกิจในชีวิตจริง แล้วทำให้เขารวยมหาศาลมากๆค่ะ แถมถูกการันตีเป็นชาวสวรรค์ด้วยค่ะ บุคคลแรกก็คือ ท่านหญิงคอริยอห์ท่านเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นหนึ่งในธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จในยุคนั้น ท่านมีความสามารถในการบริหารการค้า การค้าขายระหว่างประเทศ เช่นการส่งออกระหว่างมักกะฮ์และดินแดนแถบรอบๆค่ะ การค้าขายของท่านมีความโปร่งใส ซื่อสัตย์ และยึดหลักจริยธรรม ซึ่งทำให้ท่านเป็นที่นับถือในสังคมสมัยนั้นเป็นอย่างมากค่ะ บุคคลที่สองก็คือ ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ ท่านเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่ร่ำรวยที่สุดในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ เมื่อท่านอพยพไปยังมะดีนะห์ท่านเริ่มต้นจากธุรกิจใหม่ โดยจากศูนย์เลยค่ะทุกคน โดยอาศัยความขยันขันแข็งและความซื่อสัตย์ในการทำธุรกิจ ท่านอยากจะรวยเพื่อมีเงินช่วยเหลืองานศาสนา ท่านบริจาคทรัพย์สินของตัวเอง เพื่อสนับสนุนสังคม และการเผยแพร่กระจายของศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านเป็นบุคคลที่ร่ำรวยทั้งดุนยา และถูกการันตีเป็นชาวสวรรค์ มาชาอัลลอฮ์เรื่องราวของบุคคลทั้งสองที่ Mariam ได้กล่าวถึง ไม่ได้เป็นเพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จทางการเงิน แต่ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักศาสนา การเงินอิสลามไม่ได้มุ่งเน้นแค่เรื่องของการสร้างความมั่งคั่ง และความร่ำรวยอย่างเดียว แต่ยังเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม และทำให้สังคมมีคุณภาพมากขึ้นต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจการเงินอิสลาม และสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์